เอโย what's up ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันในคลิป สารจากผู้พัฒนานะแม่งมาเร็วกว่าที่เราคาดการณ์เอาไว้แบบมาแบบตกใจแบบสายฟ้าแลบเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะมา recap ให้ดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปของผมก็ช่วยฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังคิดที่จะเติมเกม ผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัย 100% เลยนะครับ เพราะทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย มีบริการเติมเกมมากมาย สามารถทักไปได้ที่เพจ Elasticshop หรือว่า Line @elasticshop ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตแรกที่เข้ามานะ ก็คืออัปเดตอัศวินใหม่ เป็นหงอคงไม่มีความผิดคาดใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นสี่จักรพรรดิซุนหงอคงนะครับ ซึ่งหงอคงเนี่ยจะเป็นอัศวินประเภทระยะใกล้นะครับ มี buff ที่สามารถเพิ่มค่าพลังโจมตีสูงสุดของปาร์ตี้ให้สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้ดูแล้วมีความสามารถที่ไม่แน่ใจว่าจะอันเดียวกับไอรีนเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการที่แบบ แยกออกไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะ คือถ้าเหมือนกับไอรีนเนี่ยมันจะทับกันนะครับ และแม้ว่าจะสามารถโจมตีเป้าหมายหลายตัวได้คือตัวหงอคงเองนะ แต่เราได้ดีไซน์ให้เป็นตัว buffer นะครับ ในส่วนของหงอคงเลยนะ ทาง dev เนี่ยได้ดีไซน์ให้เขาเป็นเน้นเป็นตัวที่แจก buff แล้วก็สามารถที่จะทำ damage ได้ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดจำนวนเป้าหมายที่โจมตีน้อยลงเท่าไหร่นะครับ พลังโจมตีก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นนะ คือยิ่งถ้าเกิดเราเอาไปใช้ด่านที่เป็นมอนหมู่เนี่ย เขาจะตีเบาก่อน แล้วก็จะตีแรงขึ้นเมื่อแบบเหลือมอนตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะ รวมถึงถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในด่านที่แบบพวก PVP อะไรแบบเนี้ย ก็ยิ่งถ้าเหลือตัวเดียวน่าจะแรงขึ้นนะครับ แต่ผมคิดว่าลิงถ้าไปตีบอสแบบดันด่านอะไรพวกนี้นะ ผมว่ามันมาถึงก็เจอตัวเดียวอยู่แล้วน่าจะแรงเลยนะ อะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ยังเป็นอัศวินประเภทระยะกลางที่เราดีไซน์ให้สามารถใช้งานได้ทั่วถึงในทุกคอนเทนต์ด้วยความที่ซุนหงอคงเนี่ยช่วยเสริมพลังของปาร์ตี้นะ แล้วก็ยังมี skill ของตัวคูณพลังโจมตีที่สูง ในขณะเดียวกันก็โจมตีด้วยความรวดเร็ว และเราคิดว่าเขาน่าจะเข้ากันได้ดีกับเอสผู้มีอัตรา critical สูงครับ คือตอนนี้ผมก็สงสัยว่าไอ้ด้านหลังเนี่ยมันใส่มาทำไม เอสนี่มันใส่มาทำไมนะ คือถ้าเกิดเขาบันพลังโจมตีสูงเนี่ย มันก็ดีกับทุกตัวอยู่แล้วด้วยนะ เบื้องต้นมันดีทุกตัวอยู่แล้ว และอัตรา critical ที่สูงเนี่ย จริงๆเราใส่ลาเชลเนี่ยมันก็มาอัตราคีอยู่แล้วไง ผมก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้เขาบอกมาทำไม ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอตอนที่ลิงเนี่ยมันเข้ามาอีกทีนึงนะครับ หงอคงอะนะ แล้วก็มีอีกจุดเด่นหนึ่งที่เราได้สังเกตว่า dev เนี่ยเขาทำการระบุมาเลยนะว่าตีด้วยความรวดเร็ว แสดงว่าตีเร็ว แสดงว่าตีเร็ว เร็วในที่นี้เนี่ยไม่รู้ว่าเร็วขนาดไหน อย่างลาเชลเนี่ยตี200ครับ ความเร็วในการโจมตี200 ลิงเนี่ยจะไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่า แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเป็นอัศวินประเภทระยะใกล้เนาะ แต่ว่าระยะในการโจมตีของเขาเนี่ยคือระยะกลาง ระยะกลางเนี่ยผมเดาว่า น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรนะความไกลเดาดูนะประมาณ 30 เมตร หรือ 35 เมตร อะไรประมาณเนี้ย ที่มันอาจจะฉีกจากตัวตีใกล้ออกมาหน่อยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดูแล้วดีนะเพราะว่าตัวตีใกล้เนี่ยเวลาแบบเข้าไปใกล้มากๆมันใช้งานยากนะ แต่ทีเนี้ยไอความหมายที่คือโจมตีเป้าหมายหลายตัวได้เนี่ยมันน่าจะหมายความว่ามันแยกร่างได้ใช่ไหมหรือว่าอะไร อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่ง stand ไปตีหรือยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อมานะครับเป็นอัศวินใหม่ตัวถัดมาเนี่ยคือนาจาตัวนี้เนี่ยมาอยู่ในอะไรนะใบเรียกแบบฟรีนะใบตั๋วฟ้านะทุกคนก็ตัวนี้ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เป็นตัวละครประเภทระยะใกล้ที่โจมตีเป้าหมายหลายตัวจากการโจมตี critical นะครับมีจุดเด่นคือเมื่อตายแล้วเกิดใหม่ได้หนึ่งทีนะตรงนี้เนี่ยเกิดใหม่ได้หนึ่งทีเนี่ยคล้ายๆกับเบนใช่ไหมแต่เบนนั้นมันตีแล้วมันลดเลือดตัวเองด้วยนะอันนี้คิดว่าจะน่าจะตีแล้วมันลดเลือดตัวเองนะครับก็คือเป็นเขาบอกว่าดีไซน์ให้เป็นอัศวินที่น่าหยิบมาใช้สำหรับคนที่แบบว่าขาดอัศวินที่โจมตีแบบเป็นหมู่เป็นวงกว้างนะโอเคต่อมานะครับอสูราเพิ่มเข้ามาเป็นรางวัลพิเศษใน dungeon พิเศษนะครับอสูราเป็นอัศวินประเภทโจมตีระยะใกล้ที่มีจุดเด่นคือ อสูราจะได้รับโล่ป้องกันเมื่อโจมตี critical นะในขณะเดียวกันก็จะฮิวให้สมาชิกทีมทั้งหมดอย่างต่อเนื่องด้วยก็คือเป็นตัวตีใกล้ที่เหมือนกับแบบมาฮิวมากกว่า มาฮิวคือเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพในการฮิวต่อเนื่องที่สูงจึงเรียกได้ว่าจะเป็นตัวอัศวินที่เหมาะกับเป็นตำแหน่งฮิวมากกว่านะก็คือใส่ไอ้รูปดาบระยะใกล้มาไปงั้นแหละจริงๆตัวเป็นแบบเป็นตัวฮิวเป็นหลักอะไรประมาณนี้แล้วต่อมานะครับที่เขาเพิ่มมาคือ dungeon พิเศษนะครับ <laughs> dungeon พิเศษนะครับซึ่งเป็น content จำกัดเวลาที่สามารถรับรางวัลในธีมที่หลากหลายได้ในธีมที่หลากหลายตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะมี dungeon พิเศษที่มีหลากหลายรูปแบบนะครับก็คือจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้นโอ้ใช้คำว่าที่กำหนดในที่กำหนดตอนนี้คืออาจจะเกิดตอน6 โมงอะไรอย่างนี้ป่ะ <laughs> 6 โมง 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมไม่ค่อยชอบครับนะเดี๋ยวรอไปดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะแล้วจะสามารถได้รับอัศวิน Legend นะเป็นรางวัลนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวได้ dungeon พิเศษหลากหลายธีมจะถูกปล่อยมาในช่วงเวลาเดียวกันอ๋ออาจจะถูกปล่อยมาช่วงเวลาเดียวกันแล้วมีบทลงโทษในเงื่อนไขในการเคลียร์นะที่แตกต่างออกไปก็คืออาจจะ ตัว tank heal ไม่ได้นะตัวแท้งดูดเลือดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเป็นต้นนะหรือว่าตัวแท้งหรือว่าตัวตีไกล skill ไม่ได้เป็นใบอะไรประมาณนี้นะครับก็ไอ content นี้นะครับจะเข้ามาในวันที่30ก็คือพร้อมกับพวกลิงพวกอะไรนั่นแหละนะแต่กำลังคิดอยู่ว่ามันโผล่มาในช่วงเวลาที่กำหนดหรือจำกัดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะมากระทบต่อการที่แบบเป็นเกม idle หรือเปล่าคือเกม idle เราอยากจะเข้าตอนไหนเราก็เข้าเนาะซึ่งถ้าเกิดมันมี fix เวลามันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับต่อมาก็คือ รางวัลระดับความคืบหน้าใน dungeon รายวันนะ ตอนนี้เราจะมอบเมื่อพิชิต dungeon รายวันบางส่วนนะครับ โดยจำกัดไว้ที่ 1 ครั้งของรางวัลก็ได้แก่แบบไอเทมการเงินที่ได้รับจาก dungeon นั้นๆหรืออัศวินที่จะช่วยในการเคลียร์ dungeon นะ ก็เดี๋ยวเขาจะมีรางวัลเพิ่มมาให้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับว่ารางวัลนี้มันจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ dungeon ที่เราลงกันทุกวันครับ ก็เพิ่มสมบัติโบราณนะครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่สมบัติโบราณนะครับ สามารถพัฒนาค่าความสามารถต่างๆ ได้จากการได้รับและอัปเกรดสมบัติโบราณนะครับ และยังสามารถอัปเกรดค่าความสามารถที่เพิ่มเข้ามาใหม่ได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นการพัฒนาค่าความสามารถต่างๆนะทุกคน แล้วก็มีค่าความสามารถใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งเราได้ดีไซน์คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่จะเป็นตัวช่วยที่ยิ่งใหญ่ให้กับหัวหน้าอัศวิน พัฒนาไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่ากำลังพัฒนาได้ช้าลง เขาบอกว่าเขาขีดเส้นเลยว่าไอ้คอนเทนต์นี้เนี่ยช่วยพัฒนาได้อย่างยิ่งใหญ่ <laughs> ยิ่งใหญ่ น่าจะเป็นอะไรที่ดี ผมว่าตอนนี้ทุกๆทีมหรือทุกๆคนที่กำลังเริ่มตันๆเนี่ย ผมว่าได้ตรงนี้เข้าไปเนี่ยน่าจะช่วยได้เป็นอย่างมาก ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ก็สมบัติโบราณเนี่ยจะปลดล็อกเมื่อเคลียร์ขั้นที่กำหนดใน dungeon ชิ้นส่วนสมบัตินะครับ และจะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มค่าความสามารถที่หลากหลาย มีหลากหลายนะครับ แล้วก็มีความสามารถแบบใหม่ด้วยคือเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อน แล้วก็อัตราบรรเทานะครับ นอกจากนี้ยังสามารถล็อกและส่งคืนสมบัติโบราณได้ เมื่อส่งคืนสมบัติโบราณทั้งหมด นอกจากสมบัติโบราณที่ถูกล็อกจะถูกส่งคืน มันมีระบบล็อกแล้วก็คืน คือมันเลือกได้ปะอ๋อ แสดงว่ามันเลือกได้ เลือกอันนั้นอันนี้ เอ้ยรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ และจะได้ไอเทมการเงินที่ใช้เรียกคืนได้นะครับ เมื่อเคลียร์ dungeon ชิ้นส่วนสมบัติเดิมถึงขั้นที่สูงกว่าขั้นที่กำหนดจะสามารถรับชิ้นส่วนสมบัติโบราณและร่องรอยแห่งอดีตกาลเป็นรางวัลในการเคลียร์ ไอ้ที่กำหนดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่นะ ก็คือมันเป็น dungeon สมบัติอันเดิมแหละ นะที่หลายๆคนน่าจะจบ100ไปแล้วหรือว่าใกล้แล้วนะ ก็อาจจะปลดสักเท่าไหร่ดี ชั้นที่80 80ก็น่าจะปลดได้แล้วมั้ง80 90อะไรประมาณนี้นะ ผมว่าเดี๋ยวไปรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนสมบัติโบราณสามารถเรียกสมบัติโบราณได้โดยใช้ชิ้นส่วนสมบัติโบราณ สามารถเรียกสมบัติโบราณโดยใช้โอเคอย่างไรก็ตามเมื่อยกเว้นสมบัติโบราณที่มีอยู่แล้วในการเรียกค่าใช้จ่ายในการเรียกก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับร่องรอยแห่งอดีตกาลสามารถอัพเลเวลสมบัติโบราณได้ด้วยชิ้นส่วนสมบัติและจะใช้ร่องรอยอดีตกาลเพื่ออัพเวลที่กำหนดยิ่งสมบัติโบราณสูงขึ้นผลก็ยิ่งสูงขึ้นอ๋อสมบัติโบราณนำมาอัพขั้นได้อันนี้ก็อย่างที่เขาบอกไปว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ที่พัฒนาตัวละครได้อย่างเยอะนะคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีน่าจะสนุกพอสมควรนะครับแล้วมันก็มีค่าความสามารถใหม่เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับแล้วก็อัตราบรรเทานะตรงนี้เข้ามาเนี่ยใครที่เล่น Seven Knights 1เนี่ยน่าจะพอจะรู้จักไอ้ค่าพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ค่าความสามารถโจมตีจุดอ่อนเนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณความเสียหายที่มอบตามอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ แล้วก็บรรเทาก็คือนั่นแหละหักลบกันนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ไม่ได้เล่น Seven Knights 1 มากเท่าไหร่นะ ผมก็จะจำไอ้เรื่องนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าใครรู้ก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีระบบ community เขาเรียกว่ากลุ่มนะครับ หรือว่ากลุ่มเราสามารถสร้าง community นะ เอาไว้แบบมาคุยกันได้นะครับ แล้ว ยังที่จะแบบพูดคุยกันได้ แล้วก็ยังแบบเปิดศึกกระชับมิตรกันได้ด้วย ตรงนี้แหละตีกันนัวนะ ก็ตรงนี้อาจจะทำให้เกมเนี่ยไม่ค่อยเงียบเหงานะทำให้มันมีการเกาะกลุ่มกันมากขึ้น บางทีมัน ไม่รู้ดิ ในเซิร์ฟมันอาจจะเหงากว่าเดิม แต่ทุกวันนี้เซิร์ฟมันก็เหงาอยู่แล้วไหมแต่การจับกลุ่มนี้มันก็อาจจะช่วยได้นะครับ แล้วกลุ่มเนี่ยไม่มีการแบ่งแยกเซิร์ฟเวอร์นะ คือคุณจะอยู่เซิร์ฟไหน คุณก็เข้ามารวมกันได้ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ปรับ balance และปรับปรุงฟังก์ชัน ก็จะมีการปรับปรุงฟังก์ชันอะไรที่มันช่วยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะ อย่างเช่นแบบเนี่ย อธิบายความสามารถเฉพาะตัวของ boss stage ในรูปแบบตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีปรับให้ใช้อาหารซ้ำกันได้คือกด stack เวลาต่อเนื่องไปได้แล้วนะครับ แล้วก็มีเนี่ยอันนี้คือซื้อสินค้าในร้านโฆษณาคือแบบบางทีเราต้องกด 1 2 อัน 3 อันแบบกดซื้อหลายทีอ่ะก็สามารถซื้อทั้งหมดได้ในครั้งเดียวนะ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันท้าทายอัตโนมัติเมื่อท้าทายคอนเทนต์หอคอยไม่สิ้นสุดล้มเหลว อันนี้ก็คือแบบคือเราแพ้หอคอยอ่ะเราก็สามารถที่จะแบบท้าทายใหม่อีกครั้งได้โดยอัตโนมัติก็คือ auto หอคอยนั่นเองนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบ auto แบบไปได้เรื่อยๆ หรือว่าอยู่เฉพาะด่านนั้นๆนะ เดี๋ยวรอดูครับ ในส่วนของสมบัติระดับ Legend เราจะปรับสถานะด้านบนไม่แสดงคำว่า Max โอเคนะเราก็สามารถปรับให้สามารถตรวจสอบข้อมูลสมุดภาพอัศวิน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเวลาเราจะทำตัวละครแบบ codex อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันบวกอะไร ถ้าเราทำ codex มันไป เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้เห็นในหน้าข้อมูลอัศวินเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ <laughs> ผมก็ทำ codex แม่งหมดทุกตัวในเกมละอันนี้เพิ่งจะมานะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยใน ผู้เล่นใหม่ได้นะครับ ปรับ balance เราจะปรับความยากของ dungeon เหรียญทองและ dungeon ชิ้นส่วนสมบัติใหม่นะครับ แล้วเพิ่มระดับความยากให้มีถึงขั้นที่ 300 คือแบบไอ้สมบัติเนี่ยตอนนี้มันตันแค่100นะเดี๋ยวเขาปรับเป็น 300 รวมถึงทองเนี่ย200 แล้วเขาก็ปรับให้มันมีถึง 300 แล้วเราได้พิจารณาเห็นระดับความยากของ dungeon ทอง และ dungeon สมบัตินั้นสูงกว่าที่คาดการไว้ ก็คือมันยากอะ่ะเดี๋ยวเขาก็จะปรับให้มันง่ายขึ้นนะครับ โอเค แล้วเราก็ได้ทำการปรับระยะการโจมตีและแอนิเมชันการโจมตีของซีตันนะ ก็ตอนนี้ก็คือซีตันตีได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะ และมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มหอคอยไม่สิ้นสุดเป็น 700 ชั้น ตอนนี้ 600 ชั้นยังไม่จบแม่งมา 700 แล้วทุกคน โอเค ไม่เป็นไรก็ดี เพิ่มมายิ่งเพิ่มยิ่งดีนะจะได้มีอะไรที่แบบทำได้แบบล่วงหน้าไปอีกนะครับ แต่ว่าคนที่เติมเยอะจริงๆเนี่ยเขาคงจบ 600 ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ยากนะ แล้วก็การอัปเดตในอนาคตนะครับ ก็คือจะมีการ เพิ่มด่านและพื้นที่ใหม่นั่นแหละนะ ในวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ และนอกจากนี้นะยังมีการเตรียมกิจกรรมแล้วก็ costume ที่เข้ากับฤดูหนาวเอาไว้ด้วยนะก็ฝากติดตามด้วยนะทีมงานบอกมาแบบนี้โอเคก่อนที่จะไปเนี่ยก็ขอฝากทุกคนเนี่ยไปดูนะมันมีโค้ดนะครับตรงนี้ก็คือสเกียมอนดิสอะไรสักอย่างนะครับมันดิสมันน่าจะแจกทุกวันใช่ไหมอย่างวันนี้วันจันทร์เนี่ยเขาก็เขียนว่า SKIA Monday Dis 5โอเคแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะที่แบบว่าถ้าเกิดใครยังไม่ทำเนี่ยสามารถเข้ามาที่ฟอรัมของเกมนะแล้วก็มาดูมาตอบคำถามอะไรพวกนี้ได้นะครับเขาก็มีแจกเรื่อยๆนะนอกจากที่จะแจกในเกมเนี่ยมันมีเขาอยากให้ติดตามพวกฟอรัมของเกมเขาไว้นะเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะเพราะว่าบางทีเดี๋ยวจะพลาดแต่ถ้าเกิดไม่อยากพลาดดูช่องของผมนะครับคอยติดตามหรือว่ามาติดตามไลฟ์ได้นะผมไลฟ์ทุกวันประมาณ 4 ทุ่มอาจจะดึกนิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไลฟ์เวลาไหนก็ลองบอกกันมาดูนะครับเผื่อจะ เข้ามาไลฟ์ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนใครดูมาถึงตรงนี้ก็ถ้ายังลืมกดไลค์อยู่ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังคิดที่จะเติมเกมผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัย 100% เลยนะครับเพราะทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายมีบริการเติมเกมมากมายสามารถทักไปได้ที่เพจ Elasticshop หรือว่า Line @elasticshop ได้เลยนะครับ